มาจ้าแกงหน่อไม้กับแม่ติ๋วเนาะ แม่ติ๋วก็ซื้อหน่อไม้ปี๊ดมาแกงเนาะค่ะเนาะลูกสาวอยากกินเนาะ น้องอูชอบกินแกงหน่อไม้ ก็มา แม่ติ๋วก็ใส่ปลาทูเค็มเด้อไม่ใส่หมูนะคะ แม่ติ๋วใส่ปลาทูเค็มปลาทูหอมจ้ะ นี่นะคะตัวหนึ่ง35 บาทค่ะ ใส่ลงไปเลย แต่ต้องกรองก่อนเด้อกลัวก้างค่ะ เห็นไหมคะ แต่ก็ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ขอเป็นพูดกลางเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เครื่องใส่ก็มีเห็ดขอนขาวเนาะอันนี้ลูกโดดแล้วก็กระเจี๊ยบ ฟักทองใบแมงลักแล้วก็ชะอมหลังบ้านนะคะนี่ก็ข้าวเหนียวแช่นะคะเขาเรียกข้าวเบือเนาะโขลกใส่หอม ใส่กระเทียมใส่พริกนะคะแล้วก็มีผงชูรสรสดีน้ำปลาร้าค่ะแค่นี้นะคะ กลัวมันเค็มเนาะเดี๋ยวแม่ติ๋วเอา จะไม่ใส่ปลาร้าเยอะเนาะเพราะว่าปลาทูเค็มมันก็หอมปลาทูหอมนี่หอมนะ แม่ติ๋วชอบเอามาหมกใส่ใบตองเนาะ แล้วก็เข้าเตาอบ ทุบตะไคร้ เอาพริกดิบใส่นะปลาทูหอม พอออกมาแล้วก็บีบมะนาวใส่ น้ำตาลโรยนิดนึง มันจะอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะคะ แมว <laughs> แม่ติ๋วก็จะเอาข้าวเบือลงก่อนเด้อค่ะเด้อนี่ข้าวเบือเนาะค่ะเนาะลงเลย นะคะ
หนูโขกพริกตั้ง
แล้วก็คนนะคะ
35 เม็ดเลย
โขลกพริกใส่นี่35 เม็ดนะคะแล้วก็จะลูกโดดอีกเนาะ เครื่องปรุงปลาร้านี่ใส่ทีหลังนะคะ หน่อไม้โลนึงก็ได้แค่นี้ละค่ะ
หอม
เดี๋ยวนะคะ แม่ติ๋วก็จะจัดของลงค่ะ นะคะ รอกินกับแม่ติ๋วได้เรื่องเห็ดขอนขาวลงก่อนนะคะ กับลูกโดดเนาะ เพราะว่าเห็ดมันอาจจะสุก ช้าเนาะ
เฉพาะลูกโดดก็50
ลูกโดดอีกนะคะพริกนี่ขีดหนึ่งไหม ขีดหนึ่งเนาะ
พริก 30 บาท
30 บาทจ้ะ
ไม่รู้ว่ากี่เม็ดน่ะ 30บาท
ไม่รู้กี่เม็ดจ้ะก็พริก30 บาทเนาะ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย นะคะแล้วก็ฟักทอง นะคะเดี๋ยวก็เจี๊ยบลงทีหลังเนาะค่ะเนาะ พริกซื้อมาใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่ากินเผ็ดกันทั้งบ้านนะคะ อ้าว มาคนนะคะ เป็นไงคะ ลงแล้วแต่ละลงยังไม่ครบเนาะ แม่ติ๋วก็มันก็ไม่น่าเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเอาปลาร้ามาใส่ค่ะ กับปลาทูใส่ให้มันหมดเนื้อเนาะ ปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านะคะ ก็ปลาร้าที่แม่ติ๋วต้มเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้เป็นปลาร้าดิบนะคะ เอาออกมาจากโอ่งเลยค่ะ มาใส่เนาะ นี่ก็พี่ชูนะคะ พี่ชูกับพี่รถค่ะ ลงเลยนะคะอย่างละช้อนโต๊ะนะคะหม้อใหญ่นะคะ แกงนี่หม้อใหญ่ค่ะ นะคะ ชอบกินน้ำเยอะๆเด้อค่ะเด้อแกง น้ำเยอะๆจ้ะ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะคนเนาะค่ะเนาะ หลังจากคนนี้แล้วเราก็จะปิดฝาให้ผักทุกอย่างนะ ให้มันสุกนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อน อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ นี่นะคะ กระเจี๊ยบก็ตามมาแล้วค่ะ เพราะว่าผักข้างล่างก็สลดแล้วเนาะ เพราะว่ากระเจี๊ยบนี่เรากินดิบได้นะแม่ติ๋วชอบกินดิบนะ กระเจี๊ยบจ้ะ แล้วก็ ถ้ากระเจี๊ยบสุกหน่อยนึงแล้วก็จะเป็นนางรักกับชะอมนะคะลงเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋วก็จะขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ มากินแกงหน่อไม้กับแม่ติ๋วอาคนให้ดูอีกทีหนึ่งน่ากินไหมคะมาค่ะครัวแม่ติ๋วนะคะไม่ใช่ครัวคุณติ๋วค่ะ ขอบคุณนะคะเลิฟๆทุกคนจ้า